นี่นะคะ เรากำลังจะทำอาหารไปวัดนะคะ วันนี้วันพระนะคะ วันนี้ก็ได้เมนูผัดสตอเพราะอะไร เพราะว่าสตอเยอะมากทุกคน เยอะมากนะคะ แล้วก็จะใส่หมูสับแล้วก็หมูหั่นนะคะ นี่นะคะ จะใส่ไอ้นี่ด้วยนะคะ อันน้ำพริกเผาเนาะ น้ำพริกเผาด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็ผัดเลยนะคะ วันนี้ใส่พริกเผาไปด้วยเนาะ ทำอาหารไปวัด ผัดหมูสุกเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำล้างครกลงไปเนาะ ค่ะ สตอเป็นกะละมังเลยทุกคน สตอเยอะ ก็เลยต้องทำเมนูอะไรที่มันมีวัตถุดิบนะคะ แล้วก็ทำไปเนาะ แล้วก็ใส่สตอไปแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ลวกเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าสตอมันสุกนะคะ เราก็เลยต้มเก็บไว้นะคะ ต้มเก็บไว้ทำให้สุกไว้นั่นแหละ กลัวมันเสียเนาะ ก็เลยต้มเก็บไว้นะ วันนี้ก็เลยเป็นที่มาของเมนูสตอผัดไปวัดนะคะ ใส่ถั่วไปแล้วเนาะ นี่ เพิ่มความเขียวนิดนึงนะคะ
ตำด้วยใบมะกรูด
ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ผัดผัดผัดนะคะ ขอบคุณนะคะ สาธุบุญร่วมกันนะคะ อันนี้ทำไปวัดนะคะ วันนี้วันพระนะคะ แรม8ค่ำนะคะเดี๋ยวจะถึงเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยว 6:30ก็จะล้อหมุนแล้วนะคะ เราก็เตรียม ของข้าวก่อนนะคะ เราเตรียมแล้วนะคะ แล้วก็เราตัก ผัดสตอมาแล้วนะคะ ก็ทั้งหมด2เถานะคะ นี่วางอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีข้าวนะคะ อีก1เถานะคะ รวมเป็น3เถานะคะสำหรับไปวัด แล้วก็มีมาม่าเอาไปตักบาตรด้วยนะคะ3ซองนะคะ แล้วก็มีน้ำกรวดน้ำนะคะ แล้วก็จะมีน้ำดื่มนะคะ อันนี้ก็จะดอกไม้สำหรับ ไปถวายพระนะคะ นี่ด้วยนะคะ เอาไว้ทางนู้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลวกนะ เพราะว่าตรงนี้มันร้อนนะคะ นี่วันจะเอามาม่าเอามาม่ามากั้นไว้นะคะ นี่แล้วก็จะมีผลไม้ด้วยนะคะ
มีน้อยหน่า
บักเขียบนะคะนู่นมีบักเขียบด้วยนะคะ ทุกคน ล้อจะหมุนแล้วค่ะ 6:30ได้เวลาอันสมควรนะคะ ก็ล้อหมุนนะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะครูพรเด้อ วันนี้วันพระนะคะ แรม8ค่ำนะคะ ยังไม่ใช่ข้างขึ้นนะคะ เป็นข้างแรมนะ แรม8ค่ำนะคะ วันนี้นะทำบุญร่วมกันนะคะ อนุโมทนาสาธุนะคะ สาธุ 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 อนุโมทามินะคะ